สวัสดีครับแอลโนแฟนเพจ เมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถขนเงินขนทองเข้าบ้าน มีสองคันครับมาจัดโปรโมชั่นให้ท่านผู้ชมได้ไปพิจารณากันครับ <laughs> เอาตามเบิ่งครับผม นี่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 ครับนี่คันแรกมาพบมาพ้อกันกับ nissan frontier ตัวนี้เครื่อง TD27 นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ปี 2006 นะครับนี่ตัวที่ 2 นี่ตัวนี้มาพ้อกันกับ isuzu tfr ตัวนี้เป็นรถแว่นนะครับ เป็นรถแวนแต่ว่าเป็นแว่นไทยสันเด้อนี่ครับนี่ ตัวนี้เครื่องดีล้อสวย แต่ว่าสีหน้าสีตาเพิ่นนี่นี่ครับนี่มีสนิมจับนะครับ แต่บ่ผุบ่พังเด้อบอกไว้ก่อนครับคันนี้เครื่องดีสุดยอดเลยสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจ นี่ครับนี่มื้อนี้มาจัดโปรโมชั่นจัดชุดพิเศษเซ็ต เอิ้นว่าเซ็ตสบายกระเป๋าเนาะมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากัน เอาเริ่มต้นจากรถคันแรกก่อน nissan frontier กระบะหัวเดียวใส่บรรทุกขนอ้อยขนมันขนพืชผลการเกษตร ขนเงินขนทองเข้าบ้าน ราคาเพียง 49,000 บาทครับรถคันนี้รถกระบะ nissan frontier นี่นะครับ กระบะบรรทุก สีสันทั่วไป นี่นะครับ สีสันทั่วไปบอกเลยว่าพ่อใส่นะครับพ่อใส่แต่ช่วงล่างดีนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างคัดซี่สวยครับ คัดซี่บ่ดุ่งบ่คดบ่งอบ่เสียรูปเสียทรงเพราะว่ารถนี่ข้างเดิมหน้าเดิมแล้วท้ายเดิมนะครับ นี่รถคันนี้นะครับแนวดอกยาง อันดับแรกซื้อไปเลยนะสิได้เปลี่ยนดอกยางครับ นี่ทางใต้ท้องครับแห้งๆเลยนี่ครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมได้พิจารณากันนี่นะครับ ส่วนคลิปเจาะลึกก็มีนะครับ แต่ว่านี่ก็เปิดให้เป็นโปรโมชั่นครับนี่สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจรถกระบะตอนเดียว nissan frontier ไปขนเงินขนทองเข้าบ้านครับ นี่ด้านซ้ายมือแบบนี้กระจกกระเจิกพบพร้อมนะครับ ประตูโอเคเลยครับนี่อาจจะใส่แรงจักหน่อยในการปิดการเปิดนี่ครับนี่แต่ว่าขนได้หลายบรรทุกได้หลายครับ ราคา 49,000 บาท นี่อีกคันหนึ่งครับนี่ เครื่องงามๆดีๆแห้งๆฟิตๆครับนี่และนี่เคยลงในช่องแอลนูแล้วนะครับ ราคาคือกัน 49,000 บาทครับเมื่อนี้จัดโปรโมชั่น 2 คันเซตนี้เพียง 90,000 บาทเท่านั้นครับ <laughs> ปกติราคาคันละ 49,000 บาท แต่ว่าถ้าเอา 2 คันมื้อนี้ 90,000 บาทไปเลยครับ <laughs> นี่เป็นรถแว่นนะครับ นี่ตัวสีเหลืองหนาไส้รถคันนี้บอกเลยว่าแอร์เย็น แอร์เย็นเพลงเพราะครับอ๋อบ่มีเพลงนะครับแอร์เย็นครับนี่ นี่นะครับพวงมาลัยตามสภาพขายกันตามสภาพนะครับนี่ปิดประตูบ่ย่อนนะครับ ประตูกรึบๆนี่ก็โอ้โหน่าใส่นะครับ นี่ประตู เครื่องดีครับรถคันนี้บ่ไอ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งก่อนครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันคร่าวๆเนาะเดี๋ยวท่านสนใจขายแพ็คคู่ครับ คันเดียว 49,000 ถ้า 2 คันวันนี้ 90,000 บาท เอาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวมาติดเครื่องให้เบิ่งตัวนี้สิบอกเลยว่าเครื่องดีส่ำใดครับ เครื่องดีมาก ตัวนี้ก็ดีมากครับตัวข้างๆกันนี่ <laughs> เอามีปัญหาเรื่องเครื่องครับใส่งานยาวๆจอดทิมใส่บ่ต้องย่านมีคนญาติครับ <laughs> นี่เอาเดี๋ยวขออนุญาตครับ นี่นะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้เบิ่งก่อนป่านี่ฮะท่านผู้ชมครับผู้สนใจพิจารณารถ Isuzu แวนนะครับแวนเดอร์เพิ่นว่า โอ้ <laughs> เดี๋ยวเกียร์ปลดเกียร์ว่างก่อนนะครับ อยู่แล้ว นั่น บุ้มเดียวนะครับ นี่เสียงเพิ่นนะครับนี่ เอกลักษณ์ของรถกระบะ นี่ TFR โอ้สวยครับ จะดันไหมดูสิ นี่ครับ น้ำวนดีนะครับ นี่ ตัวนี้ 49,000 เหมือนกันนะ ท่านผู้ชมสนใจครับเมื่อนี้คันนี้ก็ จะลงคลิปติดสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งอีกครั้งบ่ ตัวนี้เปิดเครื่องให้เบิ่งก่อนครับ นี่นะครับเสียงเครื่องนี้นะครับนี่ นิ่งๆนะครับ ประชันกันเลยระหว่างอีซูกับ nissan frontier คันหนึ่งแอร์เย็นเทไอแอร์เย็น พวงมาลัย power มีทั้งสองคันนะครับนี่คันนี้สติ๊กเกอร์เหลือเหมือนเดิมน้ำไม่ดันควันไม่ดันนะครับตัวนี้แอร์ทำงานปกติแอร์เย็น ตัวนี้ไม่มีแอร์นะครับ ไม่มีแอร์แต่ว่าเครื่องดีมากเครื่องแห้งๆไม่ควันไม่ดันนะครับนี่ เอาจัดไปครับนี่ราคาคันละ 49,000 บาท ครับนี่แต่ว่าถ้ายกแพ็คคู่มือนี้ขายในราคาพิเศษเพียง 90,000 บาทครับนี่ 90,000 บาทนะครับ ว่าแล้วครับนี่สนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ ครับนี่ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ